สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Toyota Alphard นะครับ ANH 20 นะครับผม คันนี้เป็นรถนำเข้าแบบ 32 นะครับผม จดประกอบ 32 นะครับนำเข้ามาทั้งคันนะครับ คันนี้รถลำดับที่ 2 จากป้ายแดงนะครับ เล่มทะเบียนเดิมๆจากป้ายแดงนะครับ สภาพรอบคันสวยนะครับผม สีเดิมโรงงานนะครับ มีเก็บสีริ้วรอยมาบ้างบางชิ้นนะครับผม นี่สภาพสวยเลยนะครับผม กระจังหน้าโครเมียม สปอตไลท์โครเมียมนะครับผม ขายพร้อมทะเบียนสวยนะครับ นี่นะครับ สีรอบคันสวยดูดีนะครับ นี่ คันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ สีรอบคันสวย นี่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับโลสติกเกอร์ญี่ปุ่นประหยัดไอภาวะโลกร้อนยังอยู่เลยนะครับ นี่นะครับผม สีรอบคันสวยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูเบาะกันครับผม เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่สองสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับผม เบาะหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดสรุปหน่อย นี่นะครับ เบาะสภาพสวยอยู่เลยนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ นี่นะครับ มีแผ่นยางปูมาเรียบร้อยแล้วครับ ปูพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะหน้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยมารีวิว นี่นะครับ เบาะหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับมีกุญแจ2ดอกนะครับ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกัน นี่นะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction นะครับ ไมล์ 200,000 กิโลนะครับผม ติดตั้งจอ Android 9 นิ้วมาแล้วนะครับผม แอร์ AUTO นะครับ นี่นะครับผม ภายในเบาะนงเบาะหน้าสวยๆเลยนะครับ ภายในสวยนะครับ ซักสปามาให้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกับฝาท้ายกันนะครับเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ เดิมๆโรงงานเป็นเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับผม คานหน้าเดิมไม่เคยมีชนนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ มีเก็บสีมาบ้างนะครับผม ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับ นี่ครับ เครื่องก็ประมาณนี้ครับเดิมๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกัน นี่ครับฝาท้ายก็เดิมๆนะครับผม เป็นฝาท้ายปิดไฟฟ้านะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับภายในนะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีนึง ชึบเดี๋ยวลองปิดก่อน นี่ฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูประตูฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะครับ เข้ามานั่งเลย อันนี้ขอปิดสรุปก่อนนะครับร้อน อันนี้ก็เป็นแอร์นะครับผมเปิดปิดแอร์นะครับผมแอร์ auto นะครับปรับได้อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วอันนี้เป็นสวิตช์สลูปนะครับเปิดได้ โอเคแค่นี้ก็พอให้หอมปากหอมคอพอเพราะมันเปิดได้อยู่แล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นไฟ loupe ตอนกลางคืนนะครับ loupe ตอนกลางคืนนะนี่จะมีไฟตรงนี้เส้นๆตรงนี้ ภายในก็สวยดีนะครับเหมาะสำหรับใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะครับผมไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ข้างหลังเบาะหลังก็สวยเช่นกันนะครับผมวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ จอหลังดูได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นเส้นหน่อยนะครับผมตามอายุการใช้งานนะอันนี้ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ข้างหน้าก็สวยดูดีนะครับผมเป็นจอ Android 9 นิ้วสามารถอันนี้ได้ชึบ นี่ ประมาณนี้ครับผม สวยภายในสวยใครหาใช้งานอยู่เหมาะสมเลยนะครับผม ครอบครัว คันนี้ชัดเปิดราคาอยู่ที่ 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปรีวิวภายในข้างหน้ากันแล้วก็ลองขับกันนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวภายในข้างหน้ากัน จอนี่มันก็เนี่ยเลื่อนได้มี App Store มี YouTube มี Bluetooth สามารถดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จอ Air Auto ปรับได้เหมือนข้างหลังเช่นกันนะครับเนี่ย Auto เลยกด Auto กดได้เหมือนกันแต่ผมชอบเย็นๆ ก็มีที่เก็บของนะครับที่วางแก้วน้ำแล้วก็สไลด์ได้ด้วยอันนี้ นี่สไลด์ได้ นี่ที่วาง ที่เก็บของนะครับ นี่ก็ที่เก็บของเหมือนกัน นี่โอเค แล้วก็เจ๊พวก book service อยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้รถอยู่ครบหมดนะคันนี้ไมล์ 200,000 เช็คศูนย์ตลอดนะครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป test ได้กันครับผม เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม คาดเข็มขัดก่อน รถขวาโล่งนะครับ รถซ้ายก็เกือบจะโล่งแล้วเช่นกัน รถช่วงล่างขับใช้งานปกตินะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะครับผม อัตราเร่งปกตินะครับ ขับใช้งานปกติเลยนะครับ นี่ครับขับปกติเลยนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะ ขับดีมากนะครับผม ไม่นิ่มไม่ย้วยนะครับ ขับแบบปกติเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับเบรกเบิกดีนะครับเบรกอยู่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม ครับก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับผม 750,000 บาทนะครับผมรถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับมาลองขับมาลอง test drive กันได้นะครับผม ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูนะครับ ผมถ้าดูคลิปนี้ชอบเนี่ยผมมีบริการจัดส่งนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม